ย
พร้อมเลยนะ มันมาแล้วอ่ะ ฮะเสียงเข้าปะ พร้อมหนึ่งสองสาม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Go live แล้วไลฟ์ยังอ่ะ live live อยู่ไลฟ์อยู่โอเค โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนอม
สวัสดีครับสวัสดีครูฝนเป็นเปิดซิงนะเนี่ยเปิดซิงเลยอ่ะ
โอ้ยินดีมากเลย
ครูฝน ได้ยินเสียงชัดไหมอ่ะ
ผมได้ยินเสียงพี่หนุ่มชัดมาก
เหรอ แต่ครูฝนต้องอย่ายุกยิกยุกยี่อ่ะที่ที่
มาก
ทำไมมันแบบ เขย่าเขย่าอ่ะโอ้ยมีคนดูยี่สิบหกคนแล้วครูฝน
จริงเหรอมีคนมาดูยี่สิบหก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเราต้องรอให้คนดูเขา ก็ขอสวัสดีทักทายเดี๋ยวเราจะดูคอมเมนต์ยังไงวะพี่ฮีครับ เราจะดูคอมเมนต์ยังไงครับตอนนี้เรามี ผู้ช่วยครับ นี่พี่ฮีมาอ่า
อา
ใครช่วยคอมเมน่ต์มาให้หน่อยครับว่าว่าว่าเสียงทางบ้านได้ยินชัดชัดเจนไหมครับนะครับตอนนี้เราอยู่กับครูฝนนะครับเอ่อเภสัชกรที่ อ่าส่งยานะครับเป็นนักวิ่ง ครูฝนแนะนำตัวให้กับคนเอ่อแฟนเพจ Runner Journey หน่อยครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับครูฝนนะครับ ความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นเภสัชกรอย่างพี่หนุ่มพูดนะ
อ่าฮะ
ครูฝนเป็นแค่คนที่ชอบวิ่งคนหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็ พี่หนุ่มให้นิยามผมว่าเป็น หนุ่มหนุ่มใหญ่ หนุ่มใหญ่
ผู้ชายวะผู้ชาย
ครูสอนพละ
ผู้ชผู้ชายละมุนผู้ชายละมุน
ผู้ชายลงทุน
เออเสียงโอเคมีมีอ่าสวัสดีครับพี่พี่อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามารถขึ้นเนี่ยคุณจิตตนาจินตนา ชัดค่ะนะครับ
อ่า
ใครคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มานะครับนะครับ
ไป ก่อน
วันนี้ เราเป็นการประเดิมนะฮะจริงๆก็มีคนผม ผมให้ไอเดียไปว่าเอออยากไลฟ์อยากคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยอยากคุยกับใครบ้าง
ครับ
ใน list เนี่ยก็มีเยอะมากเลยแล้วไอ้ที่เยอะๆเนี่ยก็คืออยาก ฟังเภสัชกรผลเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว กูฝน ทำท่านู้นท่านี้ challenge คนนู้นคนนี้เนี่ยเออ
ครับ
มันมันทำมันทำให้วงการเนี่ยอยู่ยากนะอยู่ยาก
จริงเหรอ ไม่หรอกผมว่าความจริงแล้วมัน ผมว่ามันท้าทายดีถ้าเรา ถ้าเราหากิจกรรมอะไรที่มันยากๆเราเราเปิดต้นเรื่องของการช่วงของการกักตัวก่อนเนี่ยคือควอรันทีนเนี่ย
<laughs> อืม อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเราให้อะไรง่ายไปเลยเนี่ย มันทำครั้งเดียวแล้วมันจบ
อ
เพราะเราให้โจทย์ยากเพื่อให้เขาไปต่อยอดเอาเฮ้ยถ้าคนมันตั้งใจจริงเหมือนเหมือนเรา
ืม
set เหมือนเรา set goal ไว้ที่ร้อยไมล์วันนี้เราเพิ่งวิ่งเนี่ยที่ผมบอกว่าเราต้องมีทุนถูกไหม
เออ
เนี่ยโอ้ไอ้กูฝนแม่งทำไอ้ตัวนี้ได้เว้ยมันยากเว้ยทำไงดีวะ
อืม
ก็ต้องค่อยๆเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆใช่ไหมโอ้มันสนุกดีมันสนุกดีแต่เราเห็นพัฒนาหลายๆคนนะที่แบบเขาก็จะคอมเมนต์มาบอกเราว่าเนี่ยวันนี้ได้ทำการบ้านครูฝนแล้วนะโอ้โหยากมากเลยสมมติสมมติแล้วกันว่าผมตั้งโจทย์ไว้ที่สามสิบครั้งแต่วันนี้หนูทำได้แค่สิบห้าครั้งนะคะโอเคแล้วก็ตอบโพสต์ไปว่าเฮ้ยเอาใหม่เว้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันนี้ได้สิบห้าพรุ่งนี้ต้องได้ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแต่ละคนก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นสนุกดี
อืม ครับ สนุกเนาะ อืม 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 อื ม อืมนี่ ซี เอฟ นาฬิกาโค้กกูฝนค่ะนี่เดี๋ยวนะ
<laughs> ของรักของข้า
ซี เอฟ นาฬิกาโค้กครูฝนเราคุยกันสบายๆเนาะก็คือแบบใครส่งคอมเมนต์ถามอะไรมา
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มพี่ฝนนะครับนะฮะ
ถามมาเลยถามมาเลย
แล้วแล้วเอ่อวันนี้ไม่ไปส่งเหรอฮะส่งยาหรืออะไรไม่ไม่ไปส่ง
ช่วงเย็นคงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าตำรวจเขาเริ่มตั้งด่านแล้วไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช
ไม่ได้ทำทำอาชีพนี้
่ เอ่อครูฝนเล่าชีวิตประจำวันหน่อยว่าช่วงกักตัวเนี้ย stay home ครูฝนทำอะไรบ้างในแต่ละวันเพื่อเป็น
ครับ
guideline ให้กับคนที่เป็นนักวิ่งตอนเนี้ยกักตัวเงี้ยเขาทำอะไรบ้าง
ครับคือส่วนใหญ่แล้วด้วยด้วยงานอดิเรกของผมเนี่ยก็เป็นผู้
เดี๋ยวนะโทษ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 ขอโทษขอโทษอีผู้ใหญ่บ้านผานกกกบอกพี่ป๊อกสวัสดีครับ
ฮะ ไม่คนนี้แม่ไม่ได้เลยจริงๆว่ะ
โอเคโอเคอ่าโอเคต่อต่อขอโทษที่มันมันมาขัดคอโอเคสวัสดีครับ
ครับ โอเคในช่วงนี้แบบ
อ่ะต่อต่อ
เราเราทำงานอดิเรกของเราเนี่ยเป็นงานสอนด้วยก็ส่วนใหญ่แล้วช่วงบ่ายๆก็จะมานั่งดูพวกคลิปพวกเนี้ยพวกคลิปเกี่ยวกับพวก elite ต่างชาติเขาทำอะไรกันเขามีการพัฒนากล้ามเนื้ออย่างไรเวลาที่เขาไม่สามารถที่จะออกไปวิ่งได้เหมือนเราเนี่ยเราก็ไปไหนไม่ได้แล้วก็ทำเฮ้ยทำยังไงวะแล้วก็เออมาดูแล้วก็ก็ส่วนใหญ่ก็เก็บเก็บมาเป็น
อืม อืม
list แล้วก็เอามา apply ส่วนใหญ่เพราะว่าด้วยความที่คนส่วนใหญ่ที่เราดูตามดูเนี่ยเขาจะเป็นพวก elite เพราะฉะนั้นพวกนี้มีความแข็งแรงในระดับที่สูงมากแต่ว่าลูกศิษย์เราเนี่ยมันก็ระดับ
อืม
beginner บ้าง intermediate บ้างมันก็ต้องเอามามาประยุกต์มา apply ก็มาจดมาโน้ตอย่างอย่างผมก็จะมีโน้ตเล็กๆเป็นกระดาษผมก็ใช้โน้ตมืออย่างเงี้ยก็จะมาโน้ตว่าเออท่านี้เราควรจะ
อืม
apply ให้ลูกศิษย์เราคนนี้เล่นอะไรแล้วก็
อืม
อย่างช่วงช่วงเย็นๆช่วงสักประมาณห้า ห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยเราก็จะใช้แอป Zoom ออกกำลังกายเป็น group circuit กัน ตอนนี้ก็ ก็เล่นกับเพื่อนๆได้สัก สองสามวันละสองสามวันละ
อืมก็ใช้เทคโนโลยี
ก็มันเป็นพัก ใช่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 
อืม
เพราะแต่ละคนก็
เรา เราเราควรจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะมี upper body core body แล้วก็
ได้ใช่
lower ถูกไหมเราควรจะในในหนึ่งสัปดาห์เราทำกี่ครั้งไอ้ยทำกี่
ใช่
วันเว้นวันอะไรอะไรยังไงดี
คือความจริงแล้วพี่หนุ่มถ้าถ้าเราเข้าจิมปกติเนี่ยถ้าเราเข้าจิมปกตินะในช่วงสถานการณ์ที่มันปกติเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเราเข้า สัปดาห์ละสามวันถึงห้าวันกันแล้วกันเราสามารถที่จะแยกแยกเล่นเป็น
อืม
part part ได้เลยว่าวันจันทร์เล่น chest วันจันทร์เล่น upper body
อืม
วันพุธเล่น lower body อะไรเงี้ยเราแยกได้แต่ทีนี้เนี่ยในถ้าเราเล่นเป็น
อืม
circuit เป็นคลาสซึ่งเรา อาจจะเล่นกับเพื่อนแค่สัปดาห์ละสองวัน เราก็ควรจะเล่นเป็น
อืม
total body ไปเลย ซึ่ง
เพราะ circuit มันก็รวมถูกไหม
ซึ่งใน
circuit มันรวม
แต่เราก็ต้อง แยกว่าสมมุติว่าเราเล่น ห้านาทีแรกสมมติสมมุติแล้วกันนะครับว่าเพลงแรกหรือสองเพลงแรกที่เราเปิดเพลงเล่นกันอาจจะเป็น upper body แล้วก็เปลี่ยนกล้ามเนื้อเป็นเป็นเป็นคอบ้างก็เปลี่ยนวนไปเรื่อยให้มันให้มันทั่วร่างกายครับแล้วก็ผมว่าอย่างน้อยมัน
อืม อืม
มันก็ยัง maintain maintain กล้ามเนื้อไว้ได้ แล้วก็ได้ cardio ไปด้วยเพราะว่าอย่างว่าเนี่ยเราก็เก็บกดก็ไม่สามารถที่จะออกไปลันลานอกบ้านกันได้เหมือนที่เราเคยวิ่งกันสิบโลสิบห้าโลในแต่ละวันเพราะนั้นเราก็สามารถมา
อืม
cardio ไปด้วย ได้ได้กล้ามเนื้อไปด้วยชั่วโมงหนึ่งเต็มๆก็โอเคนะโอเคนะ
คืออย่างนี้อย่างแบ่งอย่างนี้ได้ไหมถ้าเป็นไอเดียผมนะก็คือเล่น upper วันหนึ่งเล่น core body วันหนึ่งเล่น lower วันหนึ่งแล้ว circuit อีกสองวันอะไรเงี้ยสลับไปสลับมาได้ไหม หรือว่าไม่
ดีความดีด้วยทำไมครับพี่หนุ่มดีมากๆด้วยเพราะว่าสมมุติว่าพี่หนุ่มเล่น weight เอ่อ upper body ในวันจันทร์ พอวันอังคารมาเปลี่ยนไปสลับเป็น lower body
อืม
เกิดอะไรขึ้น upper body เนี่ยในวันจันทร์มันเล่นหนักมาแล้ววันอังคารมันก็ได้พักถูกไหม
อืม ครับ
เมื่อมันได้พักเนี่ยสารอาหารที่เราทานเข้าไปพวกโปรตีนต่างๆก็เข้าไปซ่อมแซมมันได้คือไม่ควรที่จะเล่นซ้ำกันทุกวันนะครับที่พี่หนุ่มพูดมานะถูกทางเลย
อืม อืม
ดีมาก
เพราะเพราะเราเคยส่วนตัวเองอ่ะเราเคยเล่น circuit แล้วเล่นหนักอย่างเงี้ยแล้ว หัวใจมันไม่ไหวแล้วมันทำให้ยกได้ไม่ไม่เยอะถ้าจะเน้นแบบ
ครับ อ่า
upper นะก็คือถ้าเป็นแบบ
ครับ
upper เน้น upper อย่างเดียวเน้นไปวันหนึ่ง lower เน้นไปวันหนึ่งแล้วก็แบ่งวันที่แบบฟิตฟิตเพื่อ
อ่า
circuit อะไรเงี้ยหรือหรือ HIIT อย่างเงี้ยได้ไหม
อ่าอ่า อ่าได้ดีมากด้วยดีมากด้วยดีมากนั้นสำหรับคนที่มีเวลาเวลาเหลือเฟือแล้วก็
อืม
มีวินัยแล้วกันเพราะว่าฟังแล้วเนี่ย ต้องเล่นสัปดาห์ก็เกือบสี่ห้าวันเลยนะ
อืมสี่ห้าวันเลยอ่ะใช่
ใช่ไหม แต่มันก็ดีครับช่วงเนี้ยมันแก้เบื่อ
อืมอืมอืม
ถูกทางแล้ว
ก็ก็ก็ดูสภาพร่างหมายถึงว่า <laughs> ถ้าตื่นมาแล้วแบบช้ำแต่ไม่ควร upper ซ้ำวันสองวันถูกไหมหรือ lower ซ้ำกันสองวันให้ให้มันพัก
เอาจริง เลย ครับถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาอย่างเหมือนเหมือนเราวิ่งอะพี่มันก็ต้องมีวันพักใช่ไหมมันต้องมี rest day ถูกไหมครับทำซ้ำๆไปมันอาจจะมันอาจจะนะเป็น
อืม
over training ก็ได้
โอเคก็เดี๋ยวให้คนดูถามมาได้เนาะว่าอยากจะ
ครับ
เอ่อรู้เรื่องอะไรแล้วก็เอ่อเสียงเป็นยังไงเอออยากรู้มากเสียงเป็นไงตอนนี้คนดูร้อยแปดสิบห้าคนนะครับเดี๋ยว
อ่าอ่า โอ้ นั่นเนี่ยมีตำรวจเข้ามาดูบ้างไหมครับ
เอ่อ <laughs> นี่ช่วงช่วงกักตัวผมดูคลิปครูฝนและทำตามตลอดอ่า
อ้าวจริงๆไอ้หนุ่ม
เอมีเอฟ เอ็นก็ฮะ
ผมผมกดรีบกดกระทืบไลค์ให้พี่หนุ่มวันนั้นรู้สึกว่าเราจะเล่น challenge push up อยู่มั้งผมไม่แน่ใจแล้วว่าสักพักหนึ่งพี่หนุ่มก็ลง
อืม
push up แล้วพี่หนุ่มบอกว่ากูทำได้เท่าไหร่วะยี่สิบสิบหกหรือเปล่าสิบหก
สิบ สิบเจ็ดครั้งเออ
สิบเจ็ดที ผมผมโคตร happy เลยว่ะจริงๆจริงๆแล้วถามว่าผ่านมาหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ได้สิบห้าครั้ง <laughs> ไม่ไม่ก็มันก็มันก็ดีขึ้นก็เหมือนการวิ่งแหละใช่ไหมพอทำซ้ำทำบ่อยมันก็ดีขึ้นอ่ะใช่ไหม
เยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวมีคนถามมีคนถาม
ถามมา
เอ่อพี่ฝนค้าหรือเสพครับ
ทุยทั้งสองอย่างครับมันเริ่มต้นมาจากเสพก่อน
ไม่ใช่นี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 ่คนนี้คนนี้ถามจะได้มีประโยชน์หนูชอบครูฝนสอนสนุกดี
โอ้ยยินดี
อ่า มามาที่คำถามนี้คุณน้ำตาลทรายหวานมากโอ้โหน้ำตาลทรายแล้วยังหวานมากนะหนูมีคำถามค่ะ
ฮะ อ๋อน้องตาลทราย
ถ้าต้องซ้อมถ้าต้องซ้อมวิ่งกับเวทด้วยควรจัดตารางยังไงดีคะจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วลองจัดให้ดูหน่อยดิ
จันทร์ถึงอาทิตย์ขยันขนาดนั้นเหรอ
อ่ะคนดูฟัง เอาเล่นทุกวันไง
แต่แต่น้องแต่น้องขยันจริงเมื่อเช้าน้องก็ไปวิ่งรอบๆบ้านมามั้งสิบโลขยันมากคือความจริงแล้วเนี่ยวิ่งเนี่ยเราสามารถวิ่งอย่างพวกเรานะวิ่งอย่างพวกเราเราไม่ใช่
อืม
elite วิ่งนะวิ่งอย่างพวกเราเนี่ยเราสามารถวิ่งได้ทุกวันอยู่แล้วช่วงช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ความจริงแล้วเราสามารถที่จะเล่นวิ่งเช้า
อืม ครับ
weight เย็นก็ได้
อ่า
หรือ วิ่งวันนี้สลับ weight อีกวันหนึ่งก็ได้อย่างเช่นสมมติว่าสัปดาห์ละหกวันสมมติสัปดาห์ละหกวันแล้วกันมี rest เลยไปหนึ่งวันคือวันอาทิตย์แล้วกัน
ครับ
วันจันทร์วิ่งอังคาร weight ก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมสลับกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ในวันที่เราเล่น weight เนี่ยเราก็สลับเปลี่ยนกลุ่มกล้ามเนื้อไป
อือฮึ
แค่นั้นเองแค่นั้นเองมันก็ได้มีจังหวะพักด้วย
วันวิ่งสลับเวทถูกไหม
ได้
หรือหรือเช้าวิ่งเย็นเวท
ใช่คือทำทำวิ่งให้เหมือนเป็นชีวิตประจำวันเหมือนเราทานข้าวครับถูกไหม
อืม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  แล้วแล้วถ้าวิ่งเสร็จใน session เช้าแล้วต่อด้วย weight ควรไหมสมมุติเอาไม่ได้วิ่งเพื่อ
ครับ
cardio นะวิ่งแบบวิ่งอ่ะสิบโลแล้วก็มา weight ต่อถ้าบ้าถ้าบ้า <laughs> ไม่ควรใช่ไหม
ปัญหาของมัน ถ้าถ้าเราถ้าเราไหวก็ทำไปครับเพราะว่าเราต้องการพัฒนาศักยภาพถ้าเราไหวนะถ้าเราไหว
อืม อืมอืม
พวก ต้องการพัฒนาเป็นร้อยไมล์ร้อยโลมันก็ทำได้เนาะแต่ทีนี้ปัญหาของเราคือ ผมเกรงว่า พอมันเหนื่อยจัดจัดพอมันเหนื่อยมากแล้วเราจะ control กล้ามเนื้อไม่ได้โฟกัสกล้ามเนื้อ
อืม
มัดนั้นๆไม่ได้ ทำก็ทำได้ไม่ดีและที่สุดท้ายเราก็ fail ก็ท้อ
แปลว่า วัน weight เนี่ยเก็บร่างเก็บความสดแล้วก็ cardio สักสิบห้านาทีแล้วก็ค่อย weight เต็มที่เพื่อให้ได้มันเป็น session ที่สมบูรณ์ถูกไหม
ครับนั่นแหละครับดีที่สุดเลย
อืม เดี๋ยวนะแล้วแล้วแล้วครูฝน วิ่งที่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เนี่ยออกไปหน้าหมู่บ้านนะครับตรงเนี้ยก็จะมีถนนในซอยหมู่บ้าน ก็จะมีก็จะมี คนในหมู่บ้านนะครับก็วิ่งกันอยู่แต่ว่าแต่ละคนผมหมู่บ้านผมน่ารักมากก็แต่ละคนก็จะเว้นระยะห่างกันแบบยาวๆเลย ถ้าเกิดจังหวะที่เราต้องวิ่งสวนกันเนี่ยเขาก็จะ
อืม
ค่อยๆเฟดตัวออกไปยาวๆห่างกันแล้วก็จะมีใส่หน้ากงหน้ากากส่วนผมก็จะวิ่งสักช่วง
อืม
เย็นๆเลยที่มัน มันค่ำแล้วพอมันค่ำแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครแล้วก็วนอยู่แค่เนี้ยในหมู่บ้านนะครับไปกลับก็
อืม
เอ๊ะไม่ยาวมากอะประมาณสัก จากนี่ไปปากซอยบ้านประมาณสักแปดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยเมตร ก็วนกันอยู่แค่นี้
อืมก็ ก็พอมีระยะมีมีพื้นที่ให้ได้วิ่งเนาะไม่เครียด
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปวิ่งในช่วงสัก ห้าโมงเนี้ยเราอาจจะ สวนกับคนเขาบางคนซึ่งบางทีแล้วรู้สึกในช่วงนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ก็ต้องเลือกไปช่วง
อืม
late ที่แบบเรามี headlamp เนี่ยแล้วก็วิ่งอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเปิดไฟ
อืม
ถ้าไม่เจอผู้คนวิ่งคนเดียวก็หาคนบ้าหรือเปล่า
อ่ามีคำถามครูฝนรับสอน personal trainer ไหมครับสนใจครับ
<laughs> ไอ้คำถามนี้ผมเคยตอบพี่หนุ่มไปทีแล้วด้วย คือเรื่องนี้มันตอบ
ไม่สอนกู
คืออย่างนี้คือด้วยความที่เรา เรา เราเป็นครูเนาะเราเป็นครูเราอยาก ด้วยเทคนิคของการเล่นเวทเนี่ยมันมันเยอะมากดูเหมือนเอ๊ะมันก็แค่ยกยกดันดันไปใช่ไหม
<laughs> อืม
แต่บางทีเนี่ยมันมีบางท่าที่เราเห็นแล้วแบบ เราต้องเข้าไป adjust ให้เขาอ่ะเข้าไปปรับท่าให้เขาซึ่งบางทีแล้วมัน มันต้องตัวตัว มันต้องเผชิญหน้า
อืม
face to face มันอย่างเงี้ยเออแบบ ผมเห็นหน้าพี่หนุ่มอ้าวพี่หนุ่มต้องยืดอกเข้ามาอีกหน่อยนึงมันก็ไม่ได้อะ
อ่าอ่า
บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก
มัน
เราอยากให้เงินที่เขาเสียมาเนี่ยได้คุณภาพมากที่สุดเลยมันไม่ใช่แบบแค่ผมเขียนโปรแกรมโปรแกรมแล้วก็ส่งให้ทางไลน์ไปแล้วก็มึงก็ไปเล่นไปดิ
อืม อืม
เล่นเสร็จได้ไม่ได้ดีไม่ดียังไงก็ follow ยากอ่ะ follow ยาก
มันไม่มันไม่เต็มประสิทธิภาพถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้หยิ่งนะก็เหมือนกันนี่ก็ตกงานไม่มีจะกินเหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราจะสอนใครสักคนหนึ่งนะ
มัน มันไม่ เออ
เราอยากให้ให้เขาได้ได้ผลลัพธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยให้เขาได้ได้สิ่งดีๆไปอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่ เออเดี๋ยวนะ นึกภาพไม่ออกว่าครูฝนตัดทรงทรงเดียวกับพี่หนุ่มจะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยครูฝนก็
เคยเคยตัดแล้วเคย
ทรงไหนก็ได้
ก็เหมือนเหมือนพี่หนุ่มนั่นแหละแต่มันก็ล้นๆสบายๆเนาะ
อ่าฮะสบายสบายอันนี้เป็นทรงเอ่อที่แบบตัดผิดไงก็เลยได้มาอย่างนี้
เออแต่พี่หนุ่มตัดอย่างนี้โอเคผมว่ามันเหมาะกับ
อ่า
ไอรอนแมน
โอเคจ้ะ
ดูเถื่อนเถื่อนดิ
อ่า อี โอ้โห <laughs> อี อีผู้ใหญ่บอกผมดูดูเพื่อนๆออกกำลังกายออกกำลังวิ่งและ
อ่า
circuit ตลอดเลยส่งใจไปให้แล้วแสดงผมได้ออกกำลังกายแล้วใช่ไหม
เออ
อย่าไปสนใจมันเลยเนาะ
ใหญ่เนาะ
อ่า
เอ้ยแต่พี่เก่งขยัน
เดี๋ยวนะ
พี่หนุ่มเชื่อไหมเมื่อวานเนี้ยผมเห็นเพื่อนผมคนนี้นะพี่เก่งนะเมื่อวานนี้แกก็แบบ
อืม
ร้อนรน จัดซื้อจัดหาดัมเบลเข้าบ้านอ่ะ
อืม
ก็ ก็หงุดหงิดเหมือนกันดูแล้วแบบอยากจะออกกำลังกายอ่ะพอจิมปิดเนี่ย
มี มีความ ก็เยอะไงเยอะเยอะมีความเยอะ <laughs> detail detail เอาเราไม่พูดถึงเขาดีกว่านี่คนนี้บอกอยากชวนพี่ฝนมา challenge burpee วันละร้อยครั้งสามสิบวันต่อเนื่องกันเลยเหรอ โอ้โห
ณัฐวุฒิ มันอีกแล้ว
โหดอะ
คือ challenge เนี้ยพี่หนุ่ม challenge นี้แม่งโหดร้ายกับชีวิตมากแล้วเราแก่ปูนนี้แล้วอ่ะสามสิบวันนะ
burpee มันจะได้อะไรเบอร์เบอร์
วันละร้อย
burpee มันได้อะไรบ้าง
โอ้ burpee มันมันความจริงแล้วมัน total body นะพี่ความจริงแล้ว มันได้ทั้งเอาหนักหนักหลักๆเลยนะถ้าพี่ทำต่อเนื่องนะพี่ได้
อืม
cardio แน่นอนแล้วเพราะมันเหนื่อยมาก ลองทำดูสักห้าครั้งแล้วก็หอบแล้วใช่ไหม
ดู ครูครูฝนมีพื้น
แล้วถ้าทำเป็น full burpee ด้วยเนี่ย
ครูฝนมีพื้นที่ไหม
จังหวะลงไปปุ๊บต้อง push
อ่า push
มันก็ได้ chest ได้ไหล่ได้ tricep ใช่ไหมจังหวะขึ้นมาปุ๊บมันมีจัมถ้าเราต้องจัมเข้ามาด้วยมันได้
อ่าเช็ด
glute ได้ขาถูกไหม
อืมอืม
แล้วจังหวะที่เราพุ่งหลังลงไปเนี่ยมันได้ plank ก็เป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว
อ่า อ่าอ่า
ความจริงแล้วมัน total body เลยล่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้เน้น contract ส่วนๆเหมือนเราเล่น
เบอร์ปี้
chest press หรือว่าเล่น lat pulldown อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ดีดีดีทำเถอะครับทำเถอะ
แล้ว คือ burpee พวกนี้มันจะถ้าเล่นเข้มข้นมันก็จะเป็นพวก HIIT อย่างนี้ใช่ป่ะเป็น circuit ต่อเนื่องถูกไหม
ใช่ โอ้แต่เก่งมากนะ
แล้วถ้ามันมี
ทนอยู่กับมันร้อยครั้งอ่ะ
มันมี เคยเคยไปเข้าแคมป์โปรหนำแล้วก็จัดกลุ่มกันเนี่ยไอ้พวก
ครับ ครับ
พวกพวกไปเข้าแคมป์ก็คงรู้ห้าร้อยทีอ่ะแบบว่า คือกลุ่มละสี่คนห้าคนนี่แหละแล้วก็แข่งกันว่าใครครบห้าร้อยทีก่อน ก็ได้คนละยี่สิบแล้วก็เปลี่ยนคนยี่สิบเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยโอ้โหแบบ
อ๋อ
แล้ววันนั้น วันนั้นกูเสือกไปถ่ายด้วยโคตรเหนื่อยเลย <laughs> burpee ไม่เคยทำ ครูฝนทำให้ดูหน่อยได้ไหมว่า burpee ที่ถูกต้องเป็นยังไง
โอ้ยินดียินดี ยินดี
เออเออลองทำให้ดูตอนนี้ได้ไหม
แต่เดี๋ยวผมเตรียมบอกมาด้วยเพราะว่า
มีพื้นที่ไหมมีพื้นที่ไหม
เวลาเวลาที่เรา class circuit กับเพื่อนๆผมก็อยู่ตรงเนี้ยทำมุมเนี้ยมุมบ้านตรงเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
คือพี่หนุ่มต้องเข้าใจก่อนว่าความจริงแล้วเบอร์
อ่าเดี๋ยวดูดู
burpee เนี่ยมัน มันมันมีท่าที่ต่อยอดออกไปได้หลากหลายมากเลย ใช่ไหม
อืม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 
อย่างมันจะมี burpee ธรรมดานี่ไม่มีอะไรก็แค่ เอามือวางกับพื้นใช่ไหมพุ่งหลัง กลับมา ขึ้นมายืนตัวตรงนี่เรียกว่า burpee แล้วนี่มันยังมี burpee push up ก็คืออยู่ที่เราลงไป
อืม เบอร์ปี
ดันพื้น ขึ้นมาตรง
push up อืม
แล้วก็มาต่อยอดเป็น
อืม
burpee push up into jump into skip หรือ into อะไรแล้วแต่
อ่า
เยอะแยะไปหมดเลย
อ่าฮะ
พี่หนุ่มอยากจะดูแบบไหนล่ะ
ครับ อยากดูแบบ advance version ครูฝนทีมชาติโปโลน้ำแน่
มันก็หมด ไปอ่ะเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งให้กล้องให้ดู
<laughs> อ่ะตั้งตั้งตั้ง
นี่ที่ปกติที่ผมเล่นกับเพื่อนๆผมก็จะเล่นตรงนี้
เออ ระวังระวังไข่ออกอ่าระวัง
ไม่เป็นไรผมมีซับ
<laughs>
เอาเล่นตรงนี้
เอ้ยสนุกดีว่ะเอ้ยยัง
ยังยัง เดี๋ยวเก้าอี้หลบนี่นะ โอเค
ทำไมกล้องครูฝนมันยึกยึกยักยักวะ
อ่ะ ผมว่ามันต้องช้ามันออก slow slow ใช่ไหม
เออมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันคงอยู่ ยานนั่นแหละพี่ เออ
อือฮึ
อ่ะ burpee แล้วก็อยู่ในท่ายืนนะ
เบอร์ปีนะ
ยืน เราก็แค่ ลดตัวลงมาเหมือนกับเราย่อตัว squat นี่แหละเอามือวาง
อ่าฮะ
นะแล้วก็ พุ่งหลัง
ครับ
นะแล้วเราก็ push
ครับ
ดันขึ้น
ครับ
ดึงเท้ากลับ แล้วเราก็จัมป์อ่ะทีนี้พอทำเร็วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อึ๊บ อืม
หนึ่ง
เชี่ยโคตรเร็วอะ <laughs> เร็วโหยเป็นแฟลชเลยอะ
ใช่แต่ปัญหาคือของผมกล้องผมมันออก slow slow ใช่ไหม
เออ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 
มันก็เลยไม่เห็น
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วเอ่อคิดว่าน่าคนคนน่าจะน่าจะ get เนาะ
โอเคเพราะว่านี่ผมก็หอบแล้ว
ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นนี้จะไปทำอะไรจะเอ่อจะชวนเพื่อนซูมเหรอหรือว่าอะไรต่อครับครูฝนครับ
เย็นนี้น่าจะเป็นวันพักนะครับไม่มีอะไรก็เย็นนี้จะเป็น เราก็ต้องออกไปตลาดเพื่อไป ซื้อกับข้าวเข้าบ้าน
อืม มีคนถามเยอะข้างหลังกระป๋องอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู มันเป็นพวกของสะสมของผมอ่ะ เห็นไหม
นี่เรานี่เราถือว่าเยี่ยมบ้านนักวิ่งนะครับ
<laughs>
<laughs>
ของสะสมของสะสม
เออ
เหมือนพวก ร้านโชห่วยนะ
แล้วแล้ว แล้วซุกยาไว้ที่ไหนครับเนี่ย
ครับทุยไม่มี
<laughs> โอเคก็ น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันหลังเราเราเราคุยกันใหม่คุยกันอีกเนาะเพราะว่า
ยินยินยินดีมากๆเลยรู้สึกว่าถ้าถ้าเราได้คุยกันแล้วแล้วมันต่อยอดความรู้ไปให้เพื่อนๆที่กำลัง เบื่ออยู่ที่บ้านให้เขาได้มีอะไรทำโอ้โหผมรู้สึกว่า แม่งเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ว่ะยังมันเป็นบุญน่ะ
อืม ดีดีดีก็หวังว่าจะได้แก้เบื่อระหว่างช่วง
เนาะ
stay home กันเนาะก็จะได้มีออกกำลังกายฝากอีกนิดนึงครูฝน
อ่า
ถ้าบางคนเขาแบบว่ารู้สึก เอ่ออยาก cardio มันมีท่าแบบว่าที่
อ่า
cardio คือบางคนก็วิ่ง jog ธรรมดาเนาะ jog หรือแบบอะไรนะกระโดดตบหรืออะไรเงี้ยมันมีแบบว่าง่ายๆแบบว่าที่สนุกเป็น cardio จำลองการวิ่งอะไรเงี้ยหรือแบบเข่าต่ำเข่าอะไรยังไงดี อยู่กับห้องในบ้าน
พี่หนุ่ม สมมุติเราเราเราพวกเราเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม
เราบอกว่าพวกเราเป็นนักวิ่งแล้วกันเราชอบวิ่ง
อืม
แต่เรามักจะลืมเรื่องของ drill
อ่า
drill เป็น cardio ได้อย่างหนึ่งแล้วเราสามารถเอาเอา drill มาปรับเล่นได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น high knee butt kick
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยมันเป็น
ครับ
cardio เราทำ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 สุดท้ายผลที่มันได้มาก็คือเฮ้ย กล้ามเนื้อมันจำได้ เราทำบ่อยๆเฮ้ยได้ cardio ด้วยเว้ยเฮ้ยทำแม่งไปเลยสามสิบนาทียี่สิบนาทีวนอยู่เงี้ย
อืม อืม
กล้ามเนื้อจำได้ถูกไหมแล้วเราก็ไปพัฒนาต่อยอด
ครับ
basic การวิ่งแล้วก็ดีขึ้น
อืม
นะ
เหมือ น
high knee high knee มันก็ มันก็เป็น high intense ได้ถูกไหมอ่ะผมทำให้ดูแล้วกันที่เดิม
อ่า โอ้ไฮนีนี่โคตรเหนื่อยเลยอะ
นี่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 อาจจะสั่นๆเลยนะสมมติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นสคริปต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ ครับ
อ่าอ่า
ก็ทำไปดิเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ย
อ่า
มา butt kick
ไม่ต้อง เต้นแอโรบิกเก่งเนาะเอาแค่นี้ได้เนาะอ๋อ
ที่บ้านเนี่ยทำอะไรที่ไหนนะ high knee หมุน
อ่าอ่าอ่า
หมุน หมุนหมุน
<laughs>
แค่นี้ ใช่ป่ะ
เออเพลินดีว่ะ
ก็ได้ cardio ไปด้วยแล้วก็กล้ามเนื้อเราก็จำได้ไปด้วย
อืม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 เหมือนเปิด
นะ
เปิดสะโพกได้อะไรเออ basic basic ได้ basic
ใช่
อืม
ใช่
โอเคเสียงคู่ฝนหายอ่ะ ฮัลโหล
ทำไมอ่ะ
อ่าอ่าได้ละได้ละมาละ
โอเค
ครูฝนอยากฝากอะไรถึงนักวิ่งนิดนึงในฐานะเป็นแขกรับเชิญ ในไลฟ์แรกของ Runner Journey อยากฝากอะไรถึงคนดูครับ
อ๋อคือเอาจริงๆแล้วช่วงนี้ด้วยความที่ อยู่ในช่วงที่เรา กักตัวอยู่บ้านกันนะเนาะ ก็
ครับ
เห็นหลายๆคนเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเลยที่ ที่บ่นแล้วกันว่าคิดถึงภูเขาคิดถึงสนาม
อือฮึ
ก็ก็อยากให้ ให้เก็บ ให้ให้ให้เก็บความ คิดถึงนั้นแล้วก็ยังไงเดียเอามา เอามาฝึกซ้อมโดยที่ อยู่ในบ้านนะเนาะหาอะไรทำฝึกซ้อมไว้คีปความฟิตนั้นเอาไว้คีปกล้ามเนื้อเอาไว้แล้วก็เหมือนที่ผมเคยบอกว่า ทำไมผมสามารถอยู่บนลู่วิ่งได้ทั้งวันโดยที่ผมไม่เบื่อเหมือนกัน
อืม
เราต้องหาความสุขจากการอยู่ในบ้านให้ได้ แค่นั้นเอง หาอะไรทำตอนนี้ มีงานอดิเรกอะไรที่เราเคยฝันว่าเราอยากจะทำ
อืม
นี่คือโอกาสอันดีแล้ว ทำซะ
อืม
ตอนนี้เราอยากจะเพิ่มพัฒนากล้ามเนื้อตรงไหน เนี่ยเป็นโอกาสอันดีและเรามีเวลาเหลือเฟือที่จะพัฒนามันอย่ามัวแต่ไถเล่น
ครับ
Facebook ไปแต่ละวันถ้ามึงจะไถ มึงไถหาความรู้แล้วเอาพัฒเอามาพัฒนา
ครับ
ผมว่า พอถึงเวลาที่ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เราน่าที่จะ มีพัฒนาการ ที่ดีขึ้น
อืม
นั่นเอง
เหมือนเป็นช่วง
เราคิดถึง
ช่วงเตรียมความพร้อมแล้วก็เก็บความคิดถึงอยากลงสนามไว้พอสนามเปิดเราก็จะอัดปล่อยปลดปล่อย
ได้ เลย ที่เลย
พอไปถึงตรงนั้นก็โอ้ยกูเหนื่อยเหลือเกิน
แต่ผมว่า สนามแรกเนี่ยมันจะเหนื่อยที่สุดละ
<laughs> ใช่ มันเหมือนอัดอั้นเนาะ
ใช่แต่มันจะฟินผมว่าทุกคนจะกลับไปกอดกันทุกคนจะกลับไปหัวเราะกัน คือผมว่ามันจะเหนื่อยแบบ
เออ
ผมว่ามันจะมีความสุขมากเหนื่อยมากด้วยแต่มันต้องมีความสุขมากด้วย
โอเคก็ขอบคุณคุณฝนมากแล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีเนาะยินดีแล้วก็อะไรนะ
โอ้ยินดี กิงกลางมา กริ๊งกลางมาได้เลย
ได้ยินดีและเป็นเกียรตินะครับก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ เราปิดยังไงครับ <laughs> แล้วตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้ผมกำลัง เอ่อก็เดี๋ยวนะดี อยากลงเลสมากๆโอเค ก็ อยากให้ไลฟ์กันช่วงไหนหรือแขกรับเชิญเป็นใครก็เดี๋ยว ลอง เอ่อผมต้องมองกล้องนี้นะ ลอง นำเสนอมานะครับในคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะจะไลฟ์ แขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวต้องติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะทดลองไลฟ์คุย คิว แอนด์ เอ กัน ว่ามีอะไรนู่นนี่นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณนี้แล้ว จะครบสาม สามสิบนาทีแล้วตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด เวลา สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะครับนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะเชิญมาใหม่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง RUNNER'S JOURNEY ไม่ใช่พอดแคสต์เนาะ RUNNER'S JOURNEY Live นะครับสวัสดีและขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ